สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel นะครับสวนน้อยร้อยอย่างวันนี้ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับก็จะปลูกแตงกวานะครับ นี่แตงกวาซื้อมาซองละ 25 บาทเท่านั้นนะครับผม 25 บาทเนี่ยเราปลูกได้ต้น 2 ต้นนะครับ ได้เป็นกิโลนะครับ ได้ทุนคืนแล้ว เพราะว่าซองหนึ่งนะครับ ข้างในเนี่ยแกะออกมานะครับ แกะออกมามันก็จะมีเนี่ยครับผม หลายเมล็ดมากเลยนะครับผม ปลูกขายก็ได้หลายร้อยเลยนะครับกำไรเกินคุ้มเกินนั่นเลยนะครับ ปลูกกินไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเหลือกินก็ขายนะครับผม นี่ครับไปเดี๋ยวเราจะไปปลูกง่ายๆกันเลยนะครับ ถ้าปลูกขายทำเป็นไร่นะครับ เราก็จะต้องทำการไถนะครับนี่ไถดินนะครับ ให้ฟูนะครับ แบบนี้เนาะ ครับไถดินให้ฟูนะครับ ถ้าดินฟูแล้วนะครับ เราก็หยอดประมาณ2เมล็ดไม่เกิน3เมล็ดเนาะนี่ครับ เวลากลบดินนะครับ ความหนาก็คือประมาณแค่2เท่านะครับ ของเมล็ดนะครับ จะได้งอกเร็วนะครับ ทุกคน นะครับ ช่วงนี้ฤดูฝนเราก็ไม่ต้องรดน้ำเนาะฝนตกทุกวันนะครับ ถ้าใครทำขายก็ต้องใช้น้ำหยดช่วยนะเพราะดินต้องมีความชุ่มตลอดนะครับ ปลูกง่ายนะครับ สร้างอาชีพสร้างรายได้ครับทุกคน 45 วันก็ติดดอกออกผลนะครับ ได้ผลผลิตนะครับ ปลูกกินปลูกขายง่ายๆครับทุกคน เพียง 45 วันเท่านั้นนะครับ 45 วันก็เริ่มติดดอกออกผลแล้วนะครับ เก็บผลผลิตสร้างอาชีพสร้างรายได้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับทำกินทำขายทำสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างท่องเที่ยวบ้านกับช่อง YouTube ของจ๊ะเอ๋ channel นะครับ สวัสดีครับจ๊ะเอ๋ channel อย่าลืมติดตามนะครับ